รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือรายการภูมิสมดุลน,นะคะรายการที่อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมให้หันมาดูแลสุขภาพค่ะด้วยการปรับภูมิคุ้มกันที่สมดุลน,นะคะซึ่งถือว่าเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพในยุคปัจจุบันเลยนะคะและว,วันนี้นะคะปามีเรื่องราวของปัญหาสุขภาพ2โรคมาฝากคุณผู้ชมคะ่ะโรคแรกนะคะก็คือโรคข้อเข่าเสื่อมนะคะปวดเขา่าหรือเข่าเสื่อมเนี่ยประการแรกที่เราต้องลดอาหารเสบก่อนเรามีอาสาสมัครที่ใช้เป็นเวลา1ิ้าวัน อาการอักเสบและการทำกดทำลายกระดูกจะลดลงเมื่อสารสาตัวนี้ลดลงนะค่ะท่านไหนที่มีอาการเหล่านี้อยู่นะคะรอติดตามชมกันได้และอีกโรคหนึ่งเลยค่ะก็คือเรื่องของปัญหาตาเสื่อมนะคะที่หนักมากที่สุดก็คือจอประสาทตาเสื่อมจอประสาทตาเสื่อมเนี่ยบอกมีสองประเภทชนิดที่สองเป็นชนิดที่รุนแรงคือชนิดเปียกที่มีเส้นเลือผิดปกติงอกอยู่ใต้จอประสาทตาด้วย แล้วก็มีเลือดไหลออกมาทําให้เห็นภาพปิดเบี้ยวมืมดดาตรงกลางแล้วถ้าหากไม่มีการดูแลรักษานานไปก็สูญเสียการมองเห็นอย่างทาบอดก็คือตาบอดนั่นเองค่ะเรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้เรามาพูดถึงปัญหาเรื่องของโรคข้อเข่าเสื่อมกันนะคะได้ข่าวว่างานวิจัยของอาจารย์ช่วยดูแลแล้วก็ยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ที่ปวดเข่าเยอะมากๆเลยใช่ไหมคะอาจารย์ป,ยปีที่แล้วเราก็มีการจัดชมรมคนเคยเป่าขวดปวดเข่าน <ะ S 1> คนเคยปวดเขา่าให้มาสังสรรค์นสนุกสนานกันนะฮะแล้วแต่และคนที่เข้ามากคนเคยที่ บอกว่าเขามีปัญหาเดิมไม่ได้แล้วปวดเข่าแล้วต้องนั่งรถเข็นแล้วหรือยืนนานไม่ได้อะไรเงี้นะฮะเต้นหูรรู้ให้เราดูนะครับกระโดดให้เราดูวิ่งให้เราดูยืนขาเดียวให้เราดูแล้วก็เปลี่ยนกังเกงแข่งขันกันเปลี่ยนกางเกงให้เราดูซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขาเลิกเป่าขวดแน่นอนแล้วคือแน่นอนถ้าเกิดว่าคนที่ยังไม่หายในกิจกรรมเหล่านี้ทาไม่ได้ทําไม่ได้แน่นอนงานวิจัยอาจารย์ช่วยยังไงคะค ประการแรกทีเดียวผมว่าเรามาก็มาคุยกันว่าที่เราปวดเข่าสาเหต<ล>ุหตก็อะไรไ<ด>นะ,ะปวดเข่าหรือเข่าเสื่อมเนี้ยนะเกิดขึ้นจากอะไรเข่าหรือข้อทุกแห่งจะมีอยู่กระดูกสองชิ้นต่อกันอยู่ระหว่างกระดูกสองชิ้นจะมีกระดูกอ่อนที่เป็นตัวป้องกันไม่ให้การขัดสีเสียดสีกันของกระดูกสองชิ้นถ้าหากไม่มีไอ,ไอตัวฟองน้ําตรงนี้มาป้องกันการเส,สียดสีเกิดการเจ็บแล้วก็อักเสบ นะครับแล้วก็บวมร้อนแรงดังภาพนี้นะครับภาพที่เห็นเนี่ยนะครับบนเจาะที่เห็นเนี่ยทางด้านซ้ายระหว่างข้อสองข้อท่อนบนของเขากับข้อล่างของเขาจะเห็นมีชั้นข,ขาวๆตรงนั้นนั่นคือกระดูกอ่อนนะครับก็ป้องกันไม่ให้กระดูกสองชิ้นเนี่ยมันขัดกันด้านขวาของภาพเห็นว่ากระดูกสองข้อเนี่ยติดก,กันเลยกระโดนสีกันก็เจ็บ,บใช่ไหมคะก็บอกะก็เจ็บเจ็บ แล้วก็เมื่อเจ็บมันก็อักเสบแล้วมันก็อักเสบมันก็มันร้อนแรงมันก็เป็นขึ้นมาเรื่อยๆมีการบวมเกิดขึ้นก็ทรมานต้องแก้ไขโดยการที่ให้มีฟองน้ําเกิดขึ้นมาระหว่างชั้นอีกทีนึงเราจะทําอย่างนั้นได้ก็ต้องประการได้ที่เราต้องลดอาการอักเสบก่อนเมื่อเรารู้ว่าอาการที่มันทําลายกระดูกแล้วก็ทําให้เกิดอาการเสพมันเกิดขึ้นจากการที่ร่างกายของเรามีเม็ดเลือดขาวที่หลั่งสารมากเกินไป สารที่หลังมากเกินไปก็คือ TNF alpha, interlein 6แล้วก็ interlein 17มันหลังมากเกินไปก็ทำให้เกิดการอักเสบแล้วก็ทำลายกระดูกตามข้อเราสามารถลดการหลังสารทั้งสามได้นะโดยเรามีสูตรสูตรหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นจากการที่เราสกัดมังคุดมาดำถัถ่วลองฝรั่ง,งบบกแล้วก็เอามาผสมกันในลักษณะที่เราต้องการแล้วก็ไปทด,ทดลองกับอาสาสมัครสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เรามีอาสาสมัครที่ใช้แป้งแคปซูลแป้งนะฮะแล้วก็ให้ใช้สีแคปซูลต่อวนันเป็นเวลา15วันสารเป้าหมายที่เราต้องการดูเนี่ยคือเทียนเบลฟาไฟดูพิทุกอินดิคินสิบเครับในกลุ่มที่เป็นยาหลอกคือกลุ่มที่กินที่แป้งเนี่ยสารที่หลังควรถือว่าให้มันไปร้อเป็นต์นะฮะแล้วกลุ่มที่ที่เราเกิดขึ้นจากการวิจัยของเรามันควรจะเป็นเช่นนี้เหมือนกันแต่ด้วยประสิทธิภาพของมันเราจะพบว่า มันลดลง,ลดลงเยอะยลเลยเหลือเจ็ดเปอร์เซ็นต์ลดไปถึงเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ทีเดียวตัวที่สองลดเหลือหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์อินเทอร์กินหกแล้วก็อินเทอร์กินสิบเจ็ดเหลือห้าสิบเปอร์เซ็นต์สารสามตัวซึ่งเป็นสารที่ก่อปัญหาทําให้เกิดการอักเสบทำลายกระดูกมันลดลงงานวิจัยแล้วรายงานการวิจัยของของนักป่มวิทยาทั่วโลกยืนยันว่าอาการอักเสบและการทำลายกระดูกจะลดลง เมื่อสารสามตัวนี้ลดลงสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้นอกจากว่ามันลดอาการอักเสบแล้วมันมีความสามารถที่จะไปสร้างกระดูกอ่อนซึ่งทำหน้าที่คล้ายฟองน้ำานหรือกระดูกผิวข้อที่เราต้องการสร้างตรงนั้นเมื่อมีการสร้างกระดูกอ่อนเกิดขึ้นนะอาการปวดมันก็ลดลงเมื่อจะมีฟองน้ำมาดูดซับการกระเทือนตรงนั้น พราะฉะนั้นคุณภาพชีวิตของคนก็จะดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆื่อยๆนะครับถ้าหากว่าหยุดใช้ก็ดูอ่อนตรงนี้มันจะเสื่อมต่อไหมคนที่มีปัญหาส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุภาวะของเขามันต้องมีการเสื่อมไปเรื่อยๆเพราะเลยวัยรุ่นไปเล็กน้อยค่ะวัยรุ่นมันก็จะมีการสร้างอยู่เรื่อยๆนะการเสื่อมมันก็จะมีตามมาแต่ว่าพอถึงวัยกลางคนหลังวัยกลางคนแล้วการเสื่อมมันมีมากกว่าการสร้างแลวถึงจุดหนึ่ง มันจะไม่สร้างมีแต่เสื่อมว่ากระดูก่อนจะเสื่อมไปเรื่อยๆแน่นอนอ่ะถ้าหากว่าเรายังเสื่อมไปตลอดชีวิตเราก็ต้องประคับประคองมันตลอดชีวิตนะครับแต่ไม่ต้องใช้เยอะแล้วนะฮะไม่ไม่ต้องทําให้เกิดการไม่ต้องไปลดอาการอักเสบแล้วเพียงแต่ประคับประคองมันไปเรื่อยๆครับอาสาสมัครของเราที่เขาเอาเอาคลิปมาให้ดูจากเอ็กซเรย์นะครับสองเดือนเขาบอกก็ก็เห็นก็เห็นว่ามันขึ้นมาจริงๆก็เห็นว่ากระดูกมันเริ่มห่างกันกระดูกสองชิ้นสาเหตุก็เพราะว่ามันกระดูกอ่อนเกิด คนที่เขามีปัญหาจะต้องเข้าไปผ่าตัดเปลี่ยนข้อเขา่าอีสองอาทิตย์ข้างหน้าเนี่ยเขาเข้ามาฟังเราบรรยายตอนบรรยายมันพูดเองโดยก็เพลกเข้ามามวันอาทิตย์เดินปลอกเข้ามาเลยถ้างั้นคุณผู้ชมที่ฟังอยู่ตอนนี้สมมติกําลังตัดสินใจผ่าเข่าอยู่เข้ามาปรึกษาอาจารย์ก่อนได้นะคะครับก็เชิญเลยครับสิ่งที่เราทํานั้นต้องมีประสิทธิภาพต้องปลอดภัย ไร้ผลข้างเคียงแน่นอนมิฉะนั้นแล้วมันจะเป็นตราบาปติดตัวเราตลอดชีวิตถ้า,ากใครใช้แล้วมีปัญหาแต่ถ้าคนใช้แล้วมีความสุขมากขึ้นมากขึ้นเราก็จะมีความภาคภูมิใจนะคะอยากจะฝากงานวิจัยที่นี้ให้เป็นมรุกของคนไทยตลอดไปครับค่ะ ก็คุณผู้ชมที่ชมอยู่นะคะหากท่านไหนที่มีคําถามหรือว่าข้อสงสัยนะคะจะมาพบอาจารย์พิเชษนะคะหรือว่าคุณหมอที่ให้คําปรึกษานะคะเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพต่างๆก็สามารถเข้ามาได้นะคะในวันจันทร์แล้วก็วันพุธเวลาบ่ายสองโมงถึงสี่โมงเย็นนะคะที่อาคารสํานักงานตึก AIA Capital Center ชั้น30นะคะเมื่อสักครู่นะคะเราก็ได้ทราบถึงสาเหตุอาการแล้วก็การดูแลนะคะเรื่องปัญหาข้อเข่าเสื่อมแล้วนะคะด้วยการปรับภูมิคุ้มกันให้สง ะะซึ่งถือว่าเป็นมิติใหม่ของการดูแลปัญหาสุขภาพนะคะเดี๋ยวช่วงต่อไปค่ะจะเป็นเรื่องราวของโรคตาเสื่อมนะคะไม่ว่าจะเกิดจากความเสื่อมตามธรรมชาตินะคะหรือว่าความเสื่อมก่อนวัยอันควรนะคะจะเป็นยังไงไปติดตามชมกันเลยค่ะภาวะวุ้นตาเสื่อมค่ะ,คะอาจารย์ภาวะ,ะวุ้นตาเสื่อมเนี่ยปัจจุบันประชากรประเทศไทยเนี่ย มีปัญหาอยู่ประมาณ14ล้านคนเยอะมากนะคะจย์ไม่คิดว่าจะมีมากอย่างนั้นจริงค่ะสาเหตุที่มีมากอย่างนี้ก็เพราะว่าปัจจุบันมีวัยรุ่นก็เป็นจอประสาทเป็นไอ้วุ้นตานหนูดตาเสื่อมเยอะขึ้นในระหว่างที่เคลื่อนที่ไม่ว่าจะในรถไฟใต้ดินรถ P T S หรืออยูใ่ในรถก็ดีค่ะสายตาก็ยิ่งใช้มากขึ้นใหญ่เพราะนั้นมันก็เกิดภาวะเสื่อมของดวงตามากขึ้นมากขึ้น นอกจากนี้ก็จะมีอาการตาแห้งต้อหินต้อกระจกม่านตากเสบจอประสาทตาเสื่อมตายาวตาสั้นนะบาหวานขึ้นตานะครับต้อเนื้อต้อลมนะเหล่านี้เป็นปัญหาสายตาซึ่งเกิดขึ้นจากความเสื่อมในเชิงภูมิคุ้มกันวิทยาแล้วก็พบว่าไอ้ความเสื่อมเนี้ยมันก็เกิดขึ้นจากการที่เม็ดเลือดขาวเข้าหลังสาร ที่ขอให้เกิดการความเสื่อมเนี่ยมากขึ้นออกมาเป,เป็นชุดเลยนะครับเมื่อลังมากขึ้นมันก็ทําให้เกิดความเสื่อมและเกิดการอักเสบนะครับวันนี้ที่เราอยากจะมาพูดถึงซึ่งเป็นเรื่องที่คนสนใจค่อนข้นนางจะเยอะก็คือเรื่องน้นํามุนตาเสื่อมโอ้แล้ตานี่คืออะไรบุ้นตาจริง99%ก็คือน้าอีกเปอร์เซ็นต์นึงก็คือสารอาหารวันดีคืนดีสารอาหารเนี่ยมันตกตะกอนจริงสารอาหารมันละลายอยู่ในน้ํา มันถึงเป็นสารใสดูคุ้นตาใสแต่ถ้าหากหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของสารอาหารในเนี้ยมันตกตะกอนมันก็จะเริ่มทึบแสงเราก็เห็นเป็นทึบแสงแล้วมองเป็นจุดนะฮะที่มแล้วก็ขุ่นนะครับภาวะใดก็ตามที่ทําให้บางส่วนพุ้นตาเสื่อมเราก็จะรู้สึกเห็นเป็นเงารอยไปรอยมาอาจจะมีรูปร่างแตกต่างกันเช่นเป็นจุดเล็กๆคล้ายลูกน้ําเป็นวงกลมหรือเป็นเส้นนะครับแล้วก็จะรู้สึก ได้และสังเกตขึ้นได้ง่ายนะครับถ้ามองไปยังพื้นผิวที่เรียบเราก็เห็น<ม>อาการของฟลอตของอะไรก็ตามที่มันลอยๆอ,ออกมาซึ่งฝรั่งเรียกว่าโฟลเตอร์มันคือตัวลอยนะ<ม>ลอยมานะครับแล้วก็จะมีการขคดตัวโคดตัวเกิดขึ้นพอวุ้นตาเนี่ยมันเริ่มเป็นมีมีอยากให่เกิดขึ้นอาการต่อมาก็จะมีแสงที่หัวตาหรือท้ายตา<ม>แวบๆบแบบ<ม>นะ จะมีการที่วุ้นตาหดแล้วก็เป็นจุดแล้วก็กลายเป็นเส้นภายในลูกตาทําให้วุ้นตาแยกห่างออกจากจอประสาทตาได้แล้วก็รวมกันเป็นกลุ่มก้อนที่มีลักษณะทึบแสงทำให้เป็นเงาเกิดขึ้นนะครับภาพที่เห็นตรงนี้ก็คือว่าเป็นภาพของน้ำวุนตาเสื่อมนะะที่เริ่มแยกออกจากจอประสาทตาแล้วนะครับมันเริ่มจะมีวุ้นน้ำตาวุ้นน้ำตาเนี่ยมีเลือดไหลออกมา แล้วก็จะเกิดการหลุกลอกของจอประสาทตาตามมาก็ทําให้การมองเห็นในตําแหน่งที่จอประสาทตาหลุดเนี่ยมืดไปนะครับด,ดับไปเลย,เลยอย่างเลแล้วถ้าหากไม่มีการดูแลรักษานานไปก็สูญเสียการมองเห็นอย่างถาวรสารที่ทําให้น้ำมันตาเสื่อมเกิดขึ้นจากอินทูีนิหนึ่งอินทูีินหของของเม็ดเลือดขาวที่หลังจากเม็ดเลือดขาวมากไปแล้วเรา ก็มีความสามารถที่จะจัดการให้มเมล็ดขาวเหล่านี้หลังให้มันน้อยลงจนเกิดภาวะที่มีอินทตคินหนึ่งมากเกินไปอินเตโลบมากเกินไปกลับสู่สภาวะปกติโดยใช้สารสกัดที่เราทําขึ้นนะเราก็สกัดมาจากมังคุดมงาดําถั่วเหลืองฝรั่งบบกแล้วผสมกันแลกษนาเสริมประสิทธิภาพให้ไปทํางานกับมเมล็ดขาวภายใน15วันเราก็จะพบว่ามันมีการหลังสารเหล่านี้ลดลงจนเกิด เกิดภาวะภูมิสมดุลแล้วอาการวุ้นตาเสื่อมนั้นก็กลับสู่สภาพาปกติจากที่เป็นจุดดำๆเป็นฝ้าอมองไม่ค่อยชัดก็จะค่อยๆ<ก>หายไปอีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับดวงตานะครับนอกจากอาการอื่นๆที่เราพูดเกิดไปเมื่อตะกี้นี้ที่เราบอกว่าที่หนักมากที่สุดก็คือจอประสาทตาเสื่อมคนที่มีจอประสาทตาเสื่อมเนี่ยก็เกิดจากการที่มีสารสีเหลืองซึ่งเป็นสารที่ประกอบด้วยไขมันและก็โปรตีน ประกอบกันแล้วก็ไปเกาะอ,อยู่ที่จอประสาทตานะครับพอมีมากขึ้นมันก็จะขยายเป็นวงกว้างนะครับก็จะทําให้มองภาพไม่ชัดนะแล้วถ้ามีเมื่อมีการรวมตัวของสารเหล่านี้มากขึ้นมากขึ้นก็จะทําให้จอประสาทตาเสื่อมมากขึ้นตามมาด้วยแล้วก็เริ่มเห็นลําบากขึ้นนะครับ,รบจอประสาทตาเสื่อมเนี่ยบอกเป็นสองประเภทประเภทแรกคือชนิดแท่งชนิดนี้เนี่ย จะมีการเสื่อมสลายและบางลงของจุดกลางรับภาพจอประสาทตาแต่ไม่มีเลือดออกจากเส้นเลือดนะครับความสามารถในการมองเห็นก็เพียงแต่ลดลงนะชนิดที่สองเป็นชนิดที่รุนแรงคือชนิดเปียกที่มีเส้นเลือดผิดปกติงอกอยู่ใต้จอประสาทตาด้วยแล้วก็มีเลือดไหลออกมาทําให้เห็นภาพปิดเบี้ยวมืดดําตรงกลางแล้วก็ตาบอดได้ในที่สุดนะครับ ในความสภาพที่เป็นจริงมันจะเป็นอย่างนี้ครับทางซ้ายก็คือสายตาปกติทางขวาก็คือเกิดจอประสาทตาเสื่อมทแบบนี้ก็เกือบจะบอดเลยนะคะจามันจะขยายไปเรื่อยๆขยายไปเรื่อยๆขยายไปเรื่อยๆอ๋อคือจะค่อยๆขยายจากตรงกลางจุดดาแล้วก็จนปิดหมดวิธีการที่เขารักษาวิธีการรักษาจอประสาทตาเสื่อมที่ผ่านมาใช้สารที่ต้านการเสกเสบคือแอนตี้ทีเอนะฉีดเข้าไปในกระบอกตา ในดวงตาเหรอคะใช้เข็มเล็กๆฉีดเข้าไปในดวงตาเพื่อจะป้องกันไม่ให้เลือดไหลออกนะครับซึ่งมันก็ป้องกันได้แต่มันมัน,ม,นมันน่าก,ก,กลัวน่ากลัวครับแน่นอนยังกลัวทางที่ดีก็อย่าให้มันทีถูกฉีดเลยะเน,นะครับโอเคนี่คือวิธีการที่เขารักษามาเป็นเวลา20-30ปีแล้วนะครับแล้วค่าใช้จ่ายเนี่ยก็สูงในประเทศไทยเนี่ยขึ้นอยู่ก็ไปที่ไหนตั้งแต่ 6- 0 0 0 0ถึงแสนแต่ละครั้ง แล้วก็ไม่ใช่ครั้งเดียวไม่ได้ฉีดครั้งเดียวหายเลยไม่ใช่ฉีดทุกเดือนทุกสองเดือนเดือนละหกหมื่นถึงแสนนี้หรอคะค <c oughs> ก็ทำไปเรื่อยๆแล้วเมื่อไหร่จะหยุดเราไม่รู้ะนะครับก็นักวิจัยในไอร์แลนด์เขาก็พบว่าก็ยังมีสารอีกตัวหนึ่งคือสารในระบบภูมิคุ้มกันของเราเรียกว่าอินทรี์ิน18ก็สามารถที่จะใช้ฉีดเข้าตาแทนแอนติทีเอฟแล้วก็ทำหน้าที่อย่างเดียวกันได้นะครับแต่ว่า มันก็ยังฉีดเข้าตาอยู่ดีแต่โชคดีว่าแอนตี้ที่อินทูิน18เนี่ยอินทูคินสิน18ที่เขาฉีดเข้าตาเนี่ยหากฉีดเข้าไปผ่านเข้าไปในเส้น,เ,สนเข้าไปในร่างกายเข้ไม่นเลือดก,ก็จะสามารถทําหน้าที่ตรงนั้นได้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะเรื่องที่ตื่นเต้นว่าจากนี้ไปถ้าหากอม่อก็ไม่ต้องการให้เกิดจอประสะาทเสือ่อมชนิดเปียกทาให้เกิดตาบอดก็สามารถฉีดอินทูคินสิน18เข้าเส้นได้แต่ งานวิจัยเสร็จแล้วผลิตภัณฑ์ยังไม่ออกอก็อยู่ในระหว่างการพัฒนานอยู่ในการรออยอหรือยังไงก็แล้วแต่ะนะครับในระหว่างนี้ครับในระหว่างนี้เราก็พบว่ากินน้ำมันคุดอคของเราวันละหนึ่งซองซองสามรอยอมลวันที่สิบห้านะวันที่สิบห้ามันมีการลดสารซึ่งทำให้เกิดความเสื่อมของสายตาเนี่ยนะครับก็เยอะแยะสี่ห้าตัวนะครับ ที่เห็นเป็นเส้นแหงมจุดแดงลูกศรสีแดงๆเนี่ยครับก็คือเป็นการลดลงของสารซึ่งทําให้เกิดความเสื่อมของดวงตาเมื่อเปรียบเทียบกับสีฟ้าซึ่งเกิดขึ้นจากคนที่กินน้ำเห็นว่ามันลดลงไปเมื่อมันลดลงไปอย่างนี้อาการเสื่อมของสายตาแล้วก็เราก็ป้องกันได้การการลดของการลดลงของเทนยนสแอลฟาอินเตอร์เฟอร์นิเมาอินเทอร์ควันหนึ่งหกเบต้าแล้วหนึ่งเบต้าแล้วก็หกแล้วก็สิบเจ็ดเนี่ยมันก็ช่วยการถนอมดวงตา แต่ไอตัวที่มันไม่ลดมันจบสุดท้ายคืออะไรครับอินเทอร์กินสิบแปดนะจากการกินน้ำมะคุชวลนสามร้อยมลสิบห้าวันขึ้นมาห้าสิบเปอร์เซ็นต์เออดีไหมอย่างงี้ก็ไม่ต้องฉีดเข้าเส้นเลือดแล้วใช่ไหมใช่ไหมทีนี้นอกจากว่าชนิดชนิดน้ำที่เป็นแคปที่เป็นแอปโกเอเซนนี่นะครับเราก็มีแคปซูลนะฮะที่เราทำจากมังคุดเงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบมบ สก,กัดมันออกมาเพราะเรารู้ว่าในพืชแต่ละพลืชที่เราพูดถึงนี่มีสารอย่างน้อยหนึ่งตัวหรือหนึ่งกลุ่มที่จะสามารถทางานกับเมล็ดขาวในลักษณะที่ลดสารที่มันหลังมากเกินไปให้กลับสู่การหลังปกติเราก็เพียงแต่ว่าไปปรับภูมิสมด,ดุลในร่างกายนะฮะแล้วก็ให้ภูมิสมด,ดุลดูแลสุขภาพของร่างกายของเราบรนตาก็เข้าสู่สภาพปกติไม่ว่าจะเป็นน้ำมุนตาเสื่อมนะตาแห้งตายาว เบาหวานขึ้นตาไทรอยด์เป็นเป็นทาให้มีันหาตาต้อกระจกต้อหินต้อเนื้อต้อลมนะครับเหล่านี้ก็สามารถที่จะทําให้อาการปกติได้โดยการลดสารที่ม่นขาวหลังออกมาโดยการใช้แคปซูลเหล่านี้นการที่เราวัดตรงนี้นะครับเราทําที่ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์มาหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ดอาศัยใช้อาศัยให้ให้อาสาสมัครใช้15วันต่อเนื่องวันละ2แคปซูลนะครับแล้วก็วัดผลที่ได้จากการเปรียบเทียบกับคนที่กินแคปซูลแป้ง15วันเช่นกันแคปซูลเนี่ยถ้าดูดูดูไอ้แถบสีเขียวนะครับภายใน15วันเนี่ยแคปซูลของเราเนี่ยจะลดตัวที่เรียกว่าเทียร์เอลฟาซึ่งเป็นสารที่ทําให้เกิดความเสื่อมรุนแรงลดไปได้ถึง93 อินเทอร์ปรแกรมามาลดลง10%อินเทอร์กิน6ลดลงอินเทอร์หนึ่งเบต้าลด6.6%แล้ว6อินเทอร์กิน6ก็27%ส่วน17ก็ลดไป4.5%เพราะนั้นข้อมูลตรงนี้ก็คือข้อมูลที่ยืนยันถึงประสิทธิภาพว่าเพราะเหตุใดตาของเราจึงกลับสู่สภาพปกตินะครับเอาอาจารย์คะอย่างนี้ถ้าน,น้ำมังคุด p อปโกเอเซคู่กับตัวแคปซูลมันยิ่งเสริมประสิทธิภาพกันดีขึ้นไปอีกแล้วเราก็เราก็จะแนะว่าการที่เราใช้แคปซูลสมมุติว่าสี่แคปซูลต่อวันเราก็ควรจะใช้น้ำมูุด้วยนะครับก็ใช้แอปโกเอเซมด้วยาใตุก็เป็นเพราะว่าถ้าเราใช้แคปซูลสี่แคปซูลต่อวันมันเป็นการลดสารที่สร้างภูมิคุ้มกันนะอย่างเช่นเกียน์อัลฟาลดลงมาเยอะเนี่ยเราไม่อยากให้มันเยอะลดมากเกินไปนะครับ เราก็ใช้น้ามังคุดเนี่ยเข้ามาป้องกันไว้<อ>เพราะฉในการใช้คู่กันระยะยาวก็ไม่มีปัญหาแล้วก็ปลอดภยัยไม่ไม่มีผลข้างเคียงไม่มีผลข้างเคียงค่ะแต่ว่าเมื่อเราอาการดีขึ้นเราก็ลดขนาดการใช้ลงนะครับค่ะแม้วันนี้ได้รับความรู้นะคะเกี่ยวกับปัญหาเรื่องของโรคตาเสื่อมนะคะเยอะแยะมากไม่ว่าจะเป็นภาวะวุ้นตาเสื่อมนะคะจอประสาทตาเสื่อมต้อหินต้อกระจก ะะหรือว่าอาการต่างๆนะคะจากเกี่ยวกับโรคตานะคะวันนี้อาจารย์ก็พูดถึงงานวิจัยของอาจารย์ด้วยนะคะซึ่งทำมาจากสากรสกัดจากธรรมชาติ5ชนิดนะคะก็มีฝรังโทรเลืองงาดำใบโบ,บกแล้วก็มังคุดนะคะซึ่งไร้ผลข้างเคียงนะคะปลอดภัยไร้ผลข้างเคียงนะคะ สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ดูอยู่แล้วก็สนใจอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสามารถเข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะคะกับอาจารย์พิเชษหรือว่าคุณหมอก็ได้นะคะที่บริษัทได้เลยใช่ไหมคะคอาจารย์จะอยู่ในวันจันทร์แล้วก็วันพุธเวลาบ่ายสองถึงสี่โมงเย็นนะคะที่อาคารสำนักงาน AA Capital Center ชั้น30 ถนนราชดาพิเศษนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านศาสตราจารย์ดรพิเชษวิราจิตราเป็นอย่างสูงนะคะที่มาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์เนื้อหาความรู้วันนี้นะคะมีประโยชน์มากๆเลยนะคะคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามชมรายการภูมิสมดุลได้ทุกวันจนันทร์พุธพฤหัสนะคะทางช่อง5้าวันนี้ปลาต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ และสำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของข้อเข่าและก็บาวาน,นะครับสามารถรับคำปรึกษาได้ที่ศูนย์รับปรึกษาปัญหาโรคข้อเข่าและเบาหวานทุกวันจันทร์และวันพุทธที่บริเวณชั้น30ของอาคาร AIA Capital Center ถนนรัชดาพิเศษครับ